ซ้อมลำวันแรกค่ะ สมาชิกคนแรกค่ะ
เขาเป็นผู้นำเขามือแรกเขาต้องสร้างภาพก่อน
ค่ะ
หมู่รถเขาจังมาน้ำมุน้ำกดโม
9 โมงตรงเป๊ะค่ะวันนี้พ่อนะคะ
วันนี้เป็นผู้นำแต่วันหน้าถึงจะเป็นผู้ตามลูก
ดีมากเลยค่ะคือว่าได้เครื่องเสียงใหม่ค่ะ
มีเครื่องเสียงพี่เปียเราไปซื้อผู้ใดอยู่แต่ละเมืองท่องไปซื้อใส่
เครื่องเสียงเพื่อซ้อมรำเหรอค่ะ
เราตั้งใจไปซื้อเครื่องเสียงมาไว้ซ้อมรำว่าซั่น
ป๊าด
เพราะว่าห้าเด็กน้อยเราว่าห้าเด็กน้อยลำมวนขึ้นว่าเก้าว่าเสีย
แม่นอยู่บ่ค่ะ
วางสั่นล่ะ
อ๋อเกี่ยวกับเครื่องเสียงอยู่บ่ค่ะ
วางสั่นว่าเด้ผู้ละคนกันคือเขาไป ร้องเพลงตั้งเวทีนี่แหละ
ค่ะ
คันแบบว่าเครื่องเสียงบ่ดังบ่มวนเนาะ
ค่ะมอนิเตอร์แห้ง
มันก็ มันก็สิขั้นเขียวแบบคือฟ้าวร้องคอยโจกกันแหม่
คือบ่มวนแท้
คือกันเครื่องเสียงมวนนี่แบบ ว่าอยากว่างไหมเดี๋ยวแบบอยากเล่นไป หาหมองมวนไปเรื่อยๆแต่เนื้อบาท
โอ้มีใจวะที่
มีใจเราคือวางสั่น
เดี๋ยวมีไม่นะคะ
แต่คนไม่แบบนั้นนะหมอลำไม่
บ่ไม่ไปไหนค่ะ
บอกตั้งแต่ปิดวงมาตั้งแต่เข้าบ้านปากเลย
เออ
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะได้เลิกได้ยามค่ะ ซ้อมลำแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้มื้อแรกค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ย อาจารย์สายฝนก็มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนลำกับอาจารย์สายฝนนะคะพี่น้องนะคะ อาจารย์ก็มาแล้วนะคะ ฝากติดตามผลงานนี้ด้วยนะคะนี่ครับพี่น้องค่ะ โบวัชรา น้องปอกิติชัยนาเดี่ยวพงศกร น้องยุทธอนุวัฒน์ตุ๊บตับเอ็มออนไอ้หญิงประมาณแล้วนะคะพี่น้อง สู้ๆมาแล้วค่ะพี่น้องครับบอดคอยมาแล้วค่ะเลิศมาในตีมชุดดำนะคะ มาแล้วค่ะ
พ่อแต่สองก่อนเรายังหลงอ่ะ12ก่อนเรียงนี่
มาแล้วค่ะพี่น้อง นี่กินข้าว กินข้าวกินน้ำไป กินข้าวกินน้ำไป กินแล้ว เออเออ
เป็นคำเบาที่บ่กิน
หามองลงมาได้บ่
หามองลงบ่ได้ ขึ้นได้แต่ลงบ่ได้บัดนี้ให้จังได
เนาะ
ทำนองไปทำนองมานี่เด้
เอ้า เขาเป็นบ้านเนาะเป็นมาจังหวัดจังหวัดกับจังหวัดมัน ทำนองไปทำนองมัน
แม่นหาหมองลงยากหาแบบว่า
หามองลงไงค่ะอยู่นี่ล่ะ อยู่ระเบียบอยู่ล่ะ
เสียฟัง
เอ้า
คนละลง
คนละลงว่ะ
เว้ย
อืม
อาบน้ำเลยมัน ว่าแต่ได้ล้างหน้าล้างตาอยู่ก็เอาหลอดไฟมาให้เขา ซ้อมดนตรีไฟมันบ่ฮู้สิเฮ็ดห้องอัดไหม ห้องอัดซ้อมแต่ว่ากะทิ ช่วงร้องเพลงกะทิง่ายตัวนี้มันมีชุดเดียว ชุดนั้นบ่ปานใดมัน ย้ายไปทางหม่องซ้อมน้องตีมันจะมาร้องเพลง
แต่ทางนี้ทางนี้
ฮะ โอ้ซ้ำจากจีนหมดเลย บ้านเฮานี่ 3-4 หมื่นหมดเลยซื้อจีนตัวละ 9,000 กว่าบาทชุดละ 9,000
เอานางเอกก็ดมยาเหรอ นางเอกก็ดมยาเหรอ เออนางเอก
16,000แล้ว
นางเอกเต็มตัว
เออ นี่ตั้งหาก
ปีนี้เป็นนางเอกเต็มตัวเด้อพี่น้องรอ
นี่ดูดเด้ใส่ไม้กันดูดเด้ใส่ไม้ไม้บ่ดูด
เบิ่งบทบาทนะคะ
นี่ดูด
ตัวมันเป็นสาย
ทดสอบทดสอบ
ซึ่ง